อ่ะต้องอัปเดตก่อน
อ่ะอัปเดตอัปเดตอะไรบ้าง
จะอัปเดตว่าอะไรพี่จะถามว่าอะไร
ก็ที่อะไรก็แปลอัปเดตไปแล้วว่า happy มีแต่คนอิจฉาอิจฉาอะไรอย่างเงี้ย
ออฟลบหน่อยออฟลบหน่อยออฟหน่อย ไม่เอาเรื่องนี้ก่อนว่าทำไมถึงมารับงานแสดงเรามีเวลาปลีกตัวมายังไงบ้าง
เออ
ตอนที่ถ่ายเอ่อถ่าย Netflix ซีรีส์เรื่องเนี้ยเป็นเป็นคืนที่ก่อนแต่งงานสองวัน
อุ้ย
เธอมันเป็นอะไรที่แบบว่าตอนนั้นนะปอยบอกเลยว่าแบบยากมากแต่ว่าพอทันทีที่ปอยได้อ่านบทที่ได้รับได้รับเอ่อเสนอบทมาให้อ่านเนี่ยนะคะปอยรู้สึกว่าเฮ้ยท้าทายมากเลยแล้วก็ทีมงานเนี่ยผู้กำกับเราก็รู้จักกัน co-actor เนี่ยเราก็รู้จักหลายๆคนด้วยเรารู้สึกว่ามันเจ๋งมากแล้วบทดีมากก็เลยอยากลองค่ะมันเป็นแบบมันเป็นมันเป็นมันเป็นเอ่อ reference จากหนังเรื่องนึงที่เราเคยดูของฝรั่งแล้วเราชอบมากค่ะ
แต่ตอนนั้นมันรู้สึกไงเพราะว่ามันจะต้องแต่งงานแล้วมันต้องสวยแต่ว่ามันจะต้องมาถ่ายเก็บคิวให้หมด
ก็เจรจาแล้วก็เจรจากับทีมแล้วว่าเราต้องสวยนะเราจะแต่งงานแล้วนะ
อ๋อ แต่มันถ่ายหักโหมไหมพี่บอย
ถ่ายถึงตีสี่ตีห้า
ก็หักโหมอยู่นะ
ก็คุณสามีมานอนรอ
ตอนในกองเลยเหรอ
กองรอในกองเลยค่ะ
แสดงว่าถ่ายยามานานพอสมควรเหมือนกันนะหลังจากวันนั้นแล้ว
ใช่ยาวยาวนานค่ะแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันก็คุ้มค่าจริงๆเพราะว่า
อ่ะเรื่องนี้บทบาทมันยังไงถึงพลอยทัชใจที่ต้องเล่นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยที่จะกำลังจะแต่งงาน
คือคือคือ Netflix อะเป็นอะไรที่ที่ทุกคนก็ดูกันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วปอยเองก็ปอยเองก็อยากให้แบบเพื่อนๆต่างชาติเนี่ยได้ได้ดูเราง่ายๆได้ด้วยแล้วก็ปอยรู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกที่เป็นการเป็นเป็นเป็นทีมของคนไทยที่ทำด้วยรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วมันดูอินเตอร์อินเตอร์มากค่ะแสดงว่าสิ่ง
อย่างคุณอิงบอกว่ามันค่อนข้างที่จะพลิกบทบาทแล้วมันเหนื่อยเราเรื่องเดียวกันใช่ไหม
สากล ใครนะคะ
เรื่องเดียวกับคุณอิงและบอย
ใช่คือเรื่องเราเล่นด้วยกันก็คือจะมีมีคุณบอยปกรณ์คุณอิงค์วรันธรแล้วก็คุณปอยตรีชฎาสามคน
อ่า
เล่นด้วยกันแค่สามคนนี้ใช่ไหมคะแล้วแล้วก็ขอโทษมีน้องอีกคนหนึ่งลืมชื่อ
อ่า แล้วก็มีพี่เล
แล้วก็ อะไรนะคะ
ก็มีพี่เล
ไม่ใช่มีน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งแล้วก็นี่แหละเล่นกันแค่นี้เองแล้วก็มันทำให้แบบโอ้โหมันมันมันเต็มที่มากแล้วก็มันมันแบบเขาเรียกว่ารายละเอียดอะมันอัดแน่นอยู่ในในซีรีส์เรื่องนี้เลย
เออ เรื่องราวมันสนุกยังไงพลอย
เรื่องเราปล่อย spoil ได้แล้วเหรอ
นิดหน่อย
เล่านิดเดียวพออย่าเล่าเยอะ
ได้นิดหน่อยเนาะ เมื่อกี้เล่าไปแล้วนิดนึง
อ่า
คือมาเกี่ยวข้องกับเรื่องไซไฟเป็นเรื่องเป็นเรื่องอนาคตดีเลยค่ะ
พี่บอยทำไมสาเหตุถึงกลับมารับ เล่นละครละครกับงานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่าระยะเวระระยะเวลาในการเล่นนะระยะเวลาในการเล่นนะคะมันมันพอดีมันไม่ได้นานไปแล้วก็มีการวางแผนที่ชัดเจนว่าเราจะมีการถ่ายวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ปอรู้สึกว่าค่อนข้างดีเลย
แสดงว่าอ่ะอันนี้อันนี้ถ่ายเสร็จแล้วก็คือหลังจากนี้ไม่รับแล้ว
คือ ก็รับน้อยลง
อ๋อแต่ยังรับอยู่ไม่ใช่
รับรับรับอยู่ค่ะแต่รับน้อยลงนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากใช้เวลากับครอบครัวกับ
เป็น
อ๋อเปล่าเปล่าค่ะเราเรายังรับอยู่แต่ว่าเราต้องเลือกเราต้องเลือกบทหรือเลือกเวลาที่มันเข้ากันกับชีวิตเราในปัจจุบันนี้ด้วย
แล้วถ้าคำว่าอิ่มตัวมาใช้กับเราได้ไหมอ่ะเพราะว่าเราก็พยายาม
ใช้ใช้ไม่ได้
เพราะว่า
พอพอพอจะพูดว่าบอยอิ่มตัวเนี่ยมันจะโดนช่างแต่งหน้าช่างทำผมด่าค่ะ
เออ
อ๋อ
อย่าเพิ่งอิ่มนะคะเพราะพี่ยังไม่อิ่มกัน
อ่าแล้วถ้าในส่วนตัวของเรากับเรื่องงานแสดงเราทั้ง go inter เล่นหนังฮ่องกงเล่นมาเราเล่นทุกอย่างเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
คือปอรู้สึกว่ามันเหมือนกับ roller coaster อะมันเป็นจังหวะที่แบบเอ่อบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเรามี passion บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราต้องมี passion ไปทำอีกเรื่องหนึ่ง ประมาณนั้นมากกว่า คือจริงๆแล้วคือในชีวิตปอยเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการแสดงอย่างเดียวปอยมีธุรกิจที่ต้องดูแลแล้วก็เปิดมาสิบกว่าปีแล้ว ซึ่งคือโรงงานนะคะ ทุกคนก็ทราบกันอยู่ดี
พี่ปอยพี่ปอยบอกว่าเลือกรับบทบาทให้เหมาะกับชีวิตประจำวันเราอย่างนี้บทมันก็ต้อง
ไม่ใช่เรื่องบทที่ต้องบอกว่าทั้งหมดและระยะเวลา
เอออ๋อก็คือระยะเวลาเป็นสำคัญแหละสำหรับตัวเรา
นะคะ ระยะเวลาสำคัญมากเลยนะ
เออแต่ว่าเรื่องถ้าเกิดมันเป็นบทที่เป็นแบบ advance ขึ้นไปหน่อยอะขอโทษแบบเป็นแบบบทแม่บทสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเรายินดีไหมถ้าเกิดมันเป็นบทที่ท้าทาย
จริงๆแล้วการเป็นนักแสดงอะเราจะต้องเล่นได้เกือบทุกบทอยู่แล้วเป็นเรื่องไม่ธรรมดาแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ปอย concern มันก็คือในเรื่องของระยะเวลานั่นแหละเพราะว่าพอพอเราเราเรา base หลายที่นะเรา base ที่ภูเก็ตที่กรุงเทพ
เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูระยะเวลาเป็นสำคัญค่ะ
อ๋อแล้วหลังจาก
แสดงว่ามันก็ต้องคุยกับคุณโอ๊คใช่ไหมว่าได้แค่ไหนหรือว่าต้องมีเวลา
คุณสามีมี
ครอบครัววัน
limit limit
ใช่ก็ต้องคุยก็ต้องมีอะไรก็ต้องปรึกษาคุณคุณโอ๊ค
ไหน
ครับ
ด้วยก็ล่าสุดก็ครั้งที่แล้วที่เคยบอกว่าพาคุณโอ๊คเกือบตกเขาใช่
อ่
อ่าอ่าอาใช่
ไหม
า
แต่ครั้งเนี้ยจะบอกว่าสำเร็จแล้วนะคะคุณโอ๊คเล่นสกีลงมาเองได้แล้วนะคะจากคลับเมดพิโรโร
ที่ที่เขาไปฮันนีมูนกัน
รอบล่าสุดนี้คือปะคือต้องการไปแก้เกมว่าพี่โอ๊คเนี่ยไปแก้เกม
อ๋อไปแก้เกม
เออไม่สัมภาษณ์เหมือนอิจฉาเขา
เมื่อครั้งที่แล้วว่า อ๋อเหรอคนนี้คือ
ไม่ใช่ก็คราวที่เราเราเจอกันไง
ไม่เพราะไม่เพราะครั้งเพราะครั้งที่แล้วว่าเราจำได้ว่าทุกคนน่ะแบบตกใจที่คุณโอ๊คอะเสี่ยงภัยใช่ไหมแต่ว่าคราว
อ่า
เออ
เนี้ยเขาสามารถลงเขามาได้แล้วนะคะที่คลับเมดคิโรโร
ไม่มีบาดแผลแล้วเนาะ ไม่มีบาดแผลแบบ
ไม่มีบาดแผลเก่งมากเก่งแล้วภูมิใจค่ะ
อ่ะแล้วเราแล้วว่าตอนนั้นที่หลายคนกังวลว่าเขาไม่ปลอดภัยหรือว่าจะติดเราอะในใจเรายังไงบ้าง
ก็แอบหัวเราะเขานิดหนึ่ง <laughs> ก็แอบหัวเราะแต่ก็เป็นห่วงมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันเราก็ไม่อยากให้เกิด กว่าเอ่อการบาดเจ็บหรือว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ก็โชคดีที่ไม่เกิดเพราะเราก็ระมัดระวังแล้วก็ไม่ประมาทค่ะ
ครับแล้วมีทริปประจน
อย่างนี้พอมันเป็นคู่ชีวิตกันแล้วมันจะต้องคุยกันไหมว่าเธออย่าเสี่ยงมากนะเพราะเธอยังมีอีกคนนึง
ใช่ทุกคนก็จะคุยกันอยู่แล้วค่ะทั้งทั้งคุณโอ๊คแล้วก็ทั้งพี่โอ๊คแล้วก็ทั้งปอยก็ต้องคุยกันอยู่แล้วค่ะ
ยังมีทริปผจญภัยอะไรอีกไหมครับสำหรับคู่เรา
มีค่ะก็สกีไปเรื่อย
อ๋อก็ยังไม่หยุดเนาะ
ๆยังไม่หยุดค่ะ
ถือแล้วแล้วคุณโอจะแบบดูแลตัวเองยังไงในการแบบว่าแต่ละทริปแต่ละทริปเพราะแต่ละ
ก็ก็คุณ
แต่ละที่มันไม่เหมือนกันไง
คือถ้าสมมติว่าถ้าเขาเล่นเป็นแล้วว่าเขาก็จะรู้วิธีในการลงมาแล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือห้ามประมาทต้องรู้รู้ limit ตัวเองด้วยค่ะ
อ่ะแล้ววาเลนไทน์นี้เราเตรียมตัวยังไงบ้าง
วาเลนไทน์นี้เตรียมเตรียมตัวอะไรบ้างเหรอไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากเลย
อ่ะคู่เราจะเป็นยังไงล่ะหวานขนาดไหนสำหรับวาเลนไทน์
ไม่นะเฉยๆค่ะก็ก็พี่โอ๊คก็ซื้อของให้ปอยแต่แต่เขาไม่เขาบอกว่าเห็นปอยรีบใช้ได้เอามาให้ปอยก่อน
อ่า
อ๋อให้รู้หน้าไปแล้วเหรอเป็นอะไรกระซิบบอกหน่อยพี่พี่ปอย
เขาเขาวาเลนไทน์ล่วงหน้าแล้วเป็นอะไร
เป็นของใช้ทั่วไปค่ะ
เครื่องประดับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเป็นเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
เออ รีบไง
เขาเห็นปอยบ่นๆแล้วก็เขาก็ไปหามันหายากมาก
เอามันหายาก
ค่ะเขาก็หามาจนได้
แต่มีแผนฉลองไหมล่ะพี่
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
แต่ส่วนใหญ่เวลามันไม่มีอ่ะมันมันก็จะเกิดขึ้นได้แบบง่ายๆสำหรับเราอะค่ะ
อ่า
และช่วงนี้คือยัง
เป็นไง
ไปภูเก็ตกับกรุงเทพเหมือนเดิมไหมครับตัวพี่โอ๊ตด้วย
ช่วงนี้ช่วงนี้ปอยจะอยู่กรุงเทพเยอะเพราะว่าเราทำงานที่โรงงาน
เป็นหลัก
ก็จะเยอะมากแล้วก็เรามีถ่ายโฆษณาเยอะมากในปีนี้อะ
คุณสามีก็เลยต้องทยอยมา
ใช่ค่ะ
ใครบินไกลบินไปใครบินบ่อยมากกว่ากัน
ก็ต้องก็ต้องคุณโอ๊ตไหมคะ
ใช่เนาะเขามีธุรกิจที่นู่นเนาะ
บ่อยกว่าแต่เดี๋ยวเราอาจจะต้องมีมีไปไปซิดนีย์ออสเตรเลียด้วยกัน
อันนี้เป็นทริปอะไรครับ
ค่ะ เป็นงาน Cartier เขาเชิญปอย
อ๋อไปทั้งคู่เลย
ไปงานกาลาใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ชีวิตลงตัวมากขึ้นเนาะ
โอเคเนี่ยเขาบอกโอเคแล้วเนี่ยเขาจะสัมภาษณ์คนอื่น
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ใช่ไหม
ไม่ก็เออเขาจะรีบไป
ความสุขความสุขลงตัวมากขึ้นเนอะ
มันลงตัวเพราะว่ามันไม่คาดหวังเยอะด้วยค่ะ
เออ
แต่ว่าพี่อะ
โอเค
เออแต่โอเค
คาดหวังเราเยอะ
เนอะใช่ไหม
อย่าคาดหวังเยอะ
<laughs> โอเคครับพี่
โอเคขอบคุณ
โอเคครับโอเค
บอยขอบคุณ
ค่ะ